สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้ตะ สรุปคืออุปันตาเทียนครับ
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ เราก็มาอัปเดตหน้างานให้ดูนี่
เกินที่น่าเขาโดนแต่เขาสู้
พี่ก็ เริ่มยิงเชิงชายแล้วนะคะนี่
ต้องให้ ให้มาโยจะแลแบบนี้มัน
นี่
ไม่ฟ้าสีเดียวกันนั่น อันนี้นะมันนี่อันนี้มันนี่แหละอะไรแหละบุญเจอทำไมล่ะบอกปะ
นี่แล้วก็ อัปเดตให้
พอไม่กันนะพ่อแล้วตายที่ละนัว
เอฟซี ดูนะคะ นี่ทางนี้ก็
มีอะไรที่น่าเกิน
ยิงตรงนี้แล้วนะคะ ส่วนพี่ก็ อันนี้เสร็จแล้วนี่สองด้านแต่ถ่ายให้ดู
ที่ก็ตั้งมันขึ้นไป ที่การหรือหัวจี ที่มูซีหรือไป คนที่ปวดที่มูซีเลย
นี่
เฮ้ย
ส่วนอันนี้
โอ้ยเอาเธอไปที่กันเธอเธอเลยเฮียมึงขวา
เพิ่นก็เริ่มยิง นู่น เริ่มตัดแผ่นแล
เฮ้ยมาที่ที่แก้
ว
ตะตะปองไว้หมดตะปืนล้าง
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เริ่มสวยงาม แมทอะวะลง แมทอะวะ
เออแต่ไม่เคยเลยแล้ว
เออเจอแต่แรกตั้งแมท นี่คือตัดแผ่น เชิงชาย
จังได จังไดจังไดบ้าน
แต่สมอต้องบืนดงสนาย
เออให้ของบุญ ตะกี้ไปโตบาโตบนลาง
เพราะว่าละมันมีละมันเคยเกินบนล่างละ
เอากี้แล้วบ่ย้อนมาเคยเกินกันว่าจับได้ยังมาเป๊ะเจอให้เกิน ให้เป๊ะยังมาเลยเป็นมาเกินเลยได้
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอามาเป๊ะเจอ